มาจ้าทุกคนใครหิวข้าวบ้างจ้าวันนี้พี่สาวเจ๊หมูนางจะมาทำสามชั้นคั่วพริกขี้หนูให้กิน บอกเลยว่าแค่สามชั้นก็น่ากินไม่ไหวแล้วค่ะ นางก็ไปเก็บพริกขี้หนูจากสวนหลังบ้านมาโอ้โหบอกเลยว่าคั่วกับหมูสามชั้นอีกด้วยบอกเลยว่ารสชาติมีความเผ็ดแล้วก็หอมพริกขี้หนูแน่นอนไม่รอช้าแล้วค่ะไปดูนางทำอาหารที่ครัวกันดีกว่า เริ่มจากนางจะนำสามชั้นเส้นยาวๆค่ะมาหั่น โดยที่จะหั่นให้เป็นชิ้นขนาดพอดีคำได้เลยนะ พี่สาวเจ๊หมูเนี่ยนางชอบกินหมูสามชั้นมากค่ะ ซื้อมาทำอาหารตลอดหรอ หั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะ แล้วนางก็มาโขลกพริกขี้หนูกับกระเทียมต่อเลยค่ะ นำกระเทียมใส่ลงในครกตามด้วยพริกขี้หนู จากนั้นก็โขลกไปเรื่อยๆ โขลกให้ละเอียดดีเลยนะคะโอ้โหบอกเลยว่ากลิ่นของพริกขี้หนูเนี่ยหอมมากเลยจ้า เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ พร้อมแล้วมาเริ่มคั่วกันเลยค่ะ เริ่มจากตั้งกระทะค่ะจากนั้นตามด้วยสามชั้นลงไปคั่วในกระทะ นางก็จะเติมน้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้สามชั้นของเราไม่ติดกระทะนั่นเองจ้ะ คั่วไปเรื่อยๆได้เลยนะคะทุกคน พอสามชั้นเริ่มสุกแล้วก็เปลี่ยนสีเนี่ยก็ตามด้วยพริกขี้หนูกับกระเทียมที่ได้โขลกเอาไว้ค่ะนำลงไปคั่วในกระทะได้เลยคั่วไปเรื่อยๆเลยนะคะจากนั้นปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย น้ำปลา ผงปรุงรสซอสหอยนางรมใส่ลงไปเลย แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆค่ะให้ส่วนผสมเข้ากันดี บอกเลยว่าหอมพริกขี้หนูมากแล้วสามชั้นก็ยั่วไม่ไหวค่ะ คั่วเสร็จแล้วก็นำไปตักใส่จานได้เลยโอ้โหสามชั้นกำลังร้อนๆเลยค่ะ กลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วบ้านเลยจ้ะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนสามชั้นคั่วพริกขี้หนู สามชั้นนุ่มๆเด้งๆคั่วกับพริกขี้หนูลงตัวสุดๆ มาค่ะพร้อมกินข้าวแล้วตักข้าวสวยร้อนๆมากินคู่กับสามชั้นคั่วพริกขี้หนูได้เลย สูตรนี้ทำง่ายทำขายก็เลิศแล้วก็อย่าลืมไปทำตามกันดูนะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวนผัดไทยและขนมจีนหมูหิวทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลยเจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ